สวัสดีครับวันนี้ก็มาติดตั้งนะครับ ชุดโซล่าเซลล์แสงสว่างนะครับ โซล่าเซลล์ชุดนอนนานะครับ อันนี้ก็เป็นชุดใช้ตู้เย็นนะครับทีวีนะครับ หลอดไฟได้นะครับ ชาร์จไฟนะครับ อยู่สวนนะครับได้นะครับ ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ charger ก็เป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบ แอมป์นะครับตัวนี้ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ก็จะเป็น สามพัน วัตต์นะครับ นะครับ เบรกเกอร์ที่ให้ให้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ พัน โวลต์นะครับ หลอดไฟก็เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ หลอดไฟนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ก็สามารถใช้ไฟได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น อ่า อันนี้ก็หลอดไฟนะครับ สามหลอดนะครับ นี่ วันนี้นะ ปิดก่อนนะครับ ในเวลาสี่โมงนะครับ แผงก็ยังชาร์จได้นะ นี่ยังไหลเข้า หนึ่งจุดเก้า แอมป์นะ ประมาณปิดไว้ก่อน นี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่นะ สายแบตก็ใช้เบอร์ สิบสอง มิลเลยนะครับ สายใหญ่นะครับ สายทองแดงแท้นะครับ เบอร์ สิบสอง มิล แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ ร้อย แอมป์นะครับ สองก้อนนะครับ นี่เดินสาย ตีกิฟให้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ ตู้เย็นก็เดี๋ยวผมดูให้ว่ากี่คิวนะครับ ตู้เย็นตัวนี้ กินกระแส ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์เองนะครับ เจ็ดสิบสอง วัตต์นะครับ ตู้เย็นไม่ได้กินไฟเยอะนะฮะ ตู้เย็น นี่ ตู้เย็นไม่ได้กินไฟเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณ ห้าจุดสี่ คิวหรือเปล่า ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง คิวนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ ของ ที ซี แอล นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ นี่เริ่มเย็นแล้วข้างในเริ่มเย็น แช่น้ำแข็งไว้แล้ว โอเค นี่นะฮะ ใช้ไฟได้นะครับ ใช้ตู้เย็นได้ นี่ก็ทีวี สามสิบสอง นิ้วนะครับ ก็ชัดดีนะครับ พัดลมก็พัดลม สิบหก นิ้วนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูแผงโซล่าเซลล์นะครับ แผงโซล่าเซลล์ ติดอยู่ไร่อยู่สวนครับ โซล่าเซลล์นะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะ นี่ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวผม พาไปดูนะครับ นู่น แผงโซล่าเซลล์ข้างบนครับ สองแผงนะครับ แล้วก็จานดาวเทียมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดอยู่นะครับ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงครับตรงนี้ เอ่อ ตรงภูเขาลูกนั้นก็เป็น ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่ง ฝั่งลาวแล้วนะครับ ฝั่งนั้น ฝั่งลาวแล้ว อันนี้ก็คืออยู่ริมแม่น้ำเหืองนะครับ โอเค ก็ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สาม นะครับ ร้านปากชมอิเล็กโซล่าเซลล์นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ มีงบเท่าไหร่ก็สามารถปรึกษาได้นะครับ เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโซล่าเซลล์ชุดนอนนานะครับ สามารถใช้ชาร์จแบตมือถือชาร์จแบตกรีดยางนะครับได้นะครับ หลอดไฟนะครับ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ